สวัสดีรุ่นวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Doors แต่ผมเล่น Doors for Two ไม่ได้เพราะกูยังไม่ได้เล่น Doors for One เลย ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ก็ไปดูเลย วันนี้ผมก็มากับเพื่อนที่ชอบบิดกู บิดกู แล้ววันนี้มันก็น่าจะบิดมามามาเน็ตมันน่าจะหลุดแล้วนะ ดูสภาพเน็ตมันเนี่ยผมต้องมายืนรอมันเนี่ย กี่นาทีฮะ เออแล้วผมจะบอกว่าผมตายด่านซีเพราะว่า เออนั่นแหละ กูเพิ่งเล่นครั้งแรกไงเออเล่นครั้งแรก เล่นครั้งแรก ก็ดูกูดีกูยังไม่มีคิวเลยยังไม่ได้ตายเลยนะอ่ามันก็มาแล้วนะ อ่ะดูดู เออ วันนี้ก็จะเปิดเพลงให้ฟังนะแต่ไม่ใช่เพลง อัน เมื่อวาน ก็เป็นเพลงประจำ ที่เราเปิดกันนะ ที่ที่เราเปิดกันประจำมานะ เพราะงั้น รอ loading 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 เออ loading กลัวมันชักจะกินเวลาไปแล้วนะ ติดต่อเกมเลยนี่ เฮ้ยเช็คดิตอนนี้อ่านมาหนึ่งนาทีแล้วนะแล้วเพื่อนผมก็หลุดสายไปแล้วแล้วก็แบบ ห่วยอ่ะมึงหลุดสายอย่างนี้แสดงว่ามันบิดกู โอ้เกมตัวไหนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ The Hotel นะครับ วันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะ ก็ เออผมรู้แค่ตรงนี้แหละแล้วก็เพราะว่าเคยดูมารอบหนึ่งแล้วก็จำไม่ได้เลย น่าว่าโอ้ ขอจิ้มหำหน่อย อีจิ้มหำ จิ้มไหม จิ้ม จิ้มตูด อ้าวมาแล้ววะโอ้ไปต่อดีกว่า เนี่ย โอ้ย ขอหน่อยแล้วกันนะอ้อ โอ้ ไม่เอาไม่เอาเอาไว้ใช้กีแล้วเราเป็นผู้ชายนะ เออจังหวะนี้ก็รอมันนะ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้ก็รอมันแหละ อืมอ้าวกุญแจไม่มีก็จะไปจิ้มหำมันหน่อย จิมันจะได้มา เอ๊ะ กดกระดิ่งเล่นหน่อยแล้วกัน ติ้ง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  โอ้ยเมื่อไหร่มึงจะมาเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเล่นคนเดียวก็ได้หรอมั้งไปดีกว่า อืม มันเปิดเองได้ไงวะ อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ เอ้ยเพื่อนมึงมาอีกเนี่ยอ้า คุ เอ้ย อืมเหมือนอะไร อูตังว้าว ไอ้ที่นั่นถ้าเก็บตังค์เหรอ โอ้เครียด เปิดประตูหน่อยครับพี่ พี่เปิดประตูหน่อยได้ไหมพี่พี่โอ้เปิดประตูหน่อยพี่ ขอตังค์หน่อยครับพี่ชาย ผมขอตังค์หน่อยอ้าย โอ้ตังค์ไปดีกว่าไปดีกว่าอืมมันก็ไม่ไม่น่ามาแล้วแหละนะ อืมมีตังค์บ่อ้ายอ้ายมีตังค์บ่อ้าย มันบ่มีตังค์วะ อืมแต่เราจะเล่นช้าๆก่อนนะเพราะมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น ไม่มีเหี้ยอะไรเลยคุย เสียเวลาโอ้ อืมอืม อ่ะกุญแจ เออกลับมาไปเชียบจากมันดีกว่าไม่เอาไม่เอา เรานั่งตั้งใจเล่นนะขี้เกียจเดินกลับ ไป อืม ไปต่อ อืมโอ้โห แป๊บฟังเสียงแป๊บเอ้ยเอ้ยเพื่อนกูเอ้ยเฮ้ย เพื่อนกูยืนอยู่หน้าประตูไปแหละ เรียบร้อยโอ้ยกลายเป็นโกโก้คันแล้ว ไม่นะ นี่กูได้ achievement ด้วย นี่คือความจริงความจริง ที่กูเพิ่งมาเล่นเย้เย้ โว้ย เฮ้ย อะไรคืออะไรโอ้เก็บไม่ได้เขียนอะไรวะ เหมือนถ่านเลย ถ่านไม่ใช่ถ่านแบบเป็นถ่านดำๆนะมันเป็นไฟฉายนะครับ ถ่านไฟฉายถ่านถ่านนาฬิกาถ่านอะไรเรื่อยหมด เฮ้ยตัวลมได้ไงวะ อืม อืม เอ่อตอนนี้ขอหาของไปเรื่อยแล้วกันนะไปเลย ประตูที่สิบสอง อืม เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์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  ฮ่า อ่าหนึ่งร้อยสิบสี่ใช่ไหมไปต่อเลย เออไปกับพี่เปอร์ เฮียอะไรสิมา เออ เออเออเตียงหลบได้ปะได้หลบได้เตียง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 หลบได้ เตียงหลบได้ มันมันจะมาอย่างวะมันมันจะมาอย่างวะ มันจะมาอย่างวะน้องมอน ถ้ามันไม่มานี่กูหัวร้อนจริงนะ อย่าบอกหรอกทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะเฮ้ ไม่มีหมายเลข What it does อืม เฮ้ What เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหกูกลับมาดูเลขเก่าก็ไม่ได้ด้วยเฮ้ย อืมเอออืม อืม อืม หนึ่งร้อยสิบแปดอันนี้แหละมั่นใจ มั่นใจว้า เมื่อกี้ตัวอะไรวะ อืม มั่นใจโคตร อ่าทุกคนมาแล้วนะ โอเคตอนนี้ก็มาแล้วนะทุกคน โอเค อ่ะมาแล้วนะ อืม เอ่อสิบหกมั่นใจสิบหก ตรงสุดด้วย สิบหกเปะเปะเปะเลย โอ้โหเหี้ยอะไร โลดครับ เย้ ว้าว ถ้าเสียงอื่นเข้าก็ขออนุญาตขอโทษนะครับ ทุกคนเนาะ อืม โอ้ยอา อาตัวแล้ววะ โอ้มา ดวงตาฉันสิแต่ทำไมกูมองแล้วกูตายวะ ทำไมกูมองแล้วกูเลือดโลดอะไร ไอ สตาร์ อุ้ย ว่าอยู่เสียงอะไร ฉันเห็นนายนะว้าวโอ้สควีต เออแล้วผมก็ได้เทียนมาตอนไหนไม่รู้ลืมเลย อืม อะไรทอ ผมเห็นว่าเปลี่ยนเลยมาทางนี้นะ อะไรสับสวิตช์ ไอ้ไป อืม สับสวิตช์แล้วไหนเราออกไปดูข้างนอกสิ ประตูมันเปิดแล้วหรือเปล่า เช็คก่อนเช็คก่อน อ่ายี่สิบห้า ใช่ไหม อ๋อทำไมไม่มียี่สิบหกอันนี้ยี่สิบแปดอ๋อ อ๋อทำไมมันไม่มียี่สิบหกอ่ะ อ้าว เออกูโง่เอง เว้ย อืม โอ้โหหลัดหลัดหลัด หลัด หลัด อ๋อ อ่า อืมมืดเชียว เออไม่ใช่ ทำไงวะ เอ้ยตัวแล้ววะ โอ้โหมาจริงเฮ้ยไม่น่าทำเสียงเล็กเลยยี่สิบเก้า โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ พอพอพอ พอ What ก็เพิ่งจะเสร็จแล้ววะ อืมมีแต่ดวงตา อายปะเนี่ย ตามันไม่ตาอายตาอาย ตาอาย ตาตา ตาไอ้เหี้ยนี่เยอะกว่าอายอีก Eyes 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 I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  อืม อืม เอ้าเอ้าผิดด้าน นึกว่าประตู มันไม่มีกุญแจเลยวะ เอ้าอะไรวะพัตเตอร์อ๋อปลาหมึก เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนไม่รู้ทำทำ damage ก็ชิบหายก็ตายอ่ะ เฮ้ยเอ้า ห้องนี้แล้วแหละ เอ๊ะไม่เหมือนเพื่อนว่ะ โอ้โห โอ้ โอ้โห กุญแจ เดี๋ยว แป๊บนึงอีกแล้ว สามสี่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สีดวงล้วนๆ กระพริบเยอะขนาดนี้ คุยเลยล่ะ อืม อืม ไม่มาใช่ไหมไม่มาก็พิมพ์เฉยๆนะ โอเค ดูดิมีอันนี้หรือเปล่า ถ้าเสียงอื่นเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ ปะเตอะ เดี๋ยวคุณจะ โอเคสามสิบเอ็ด สามเอ็ดสามเอ็ด โอ้โห น่ากลัวชิบหายเหี้ย สีที่โอ้ขอโทษครับผมตาหนึ่ง อ่ะทุกคนลาก่อนนะทุกคนบ๊ายบายอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ว้าว กูไปแล้ว โอ้โหติดติดเที่ยเลยนะ ไม่รู้ตัวเอา ไป โอ้ยจะให้ฟังชิบหาย โอ้โห ลาก่อนนะทุกคนและบายบายไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เอ้ยก็คลิปหน้าไงพรุ่งนี้อ่ะ โอเคทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายไปแล้ว